สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ ธีมอาหารนานาชาติช่วงนี้ของงดไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้จะขยันทำอาหารไทยมากหน่อยค่ะ อาหารไทยวันนี้นะคะ เป็นอาหารทางภาคใต้ของเราค่ะ ซึ่งนิยมทานกันในกลุ่มของชาวมุสลิมนะคะ สมัยก่อนเราจะหาทานได้ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ แต่ตอนนี้หาทานได้ทุกที่แล้วค่ะ สลัดแขกที่หลายๆคนชื่นชอบด้วยน้ำสลัดที่แตกต่างและเข้มข้นนะคะ วันนี้นำเสนอสูตรน้ำสลัดที่อร่อยลงตัวมากจริงๆค่ะ ส่วนประกอบเขามีหลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็มีไก่ต้มค่ะ ต้มไก่แล้วพักให้เย็นก่อนนะคะ เรามาทำน้ำพริกกันค่ะ น้ำพริกที่เป็นน้ำสลัดนะคะ ใช้พริกแห้งขนาดใหญ่ที่ไม่เผ็ดแช่น้ำนะคะ สำหรับมันเทศนะคะ วันนี้เราจะทำแบบเดียวกับที่มันฝรั่งทอดกรอบที่เรียกว่า potato chip นะคะ แต่เราจะทำจากมันเทศค่ะ ปอกเปลือกเขาแล้วก็สไลด์แช่น้ำไว้นะคะ น้ำใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ใครมีความสามารถหั่นได้บางๆก็ใช้มีดหั่นบนเขียงนะคะ ส่วนบ้านป้าอิ๋วขอใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะ ใช้เครื่องสไลด์แบบนี้สะดวกดีเหมือนกันนะคะ เวลาทำสลัดที่ต้องหั่นเยอะๆก็จะทุ่นแรงไปเยอะเหมือนกันค่ะ แช่น้ำเกลือสักครู่แล้วนำมาสะเด็ดน้ำนะคะ ส่วนที่บ้านนี้ต้องการความรวดเร็วก็จะสะเด็ดบนกระดาษแบบนี้ค่ะ พริกแห้งที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ เราจะมาผ่าแล้วเอาเมล็ดออกค่ะ พริกแห้งใหญ่แบบนี้ถึงยังไงเขาก็ยังมีความเผ็ดอยู่นิดหน่อยนะคะ พอเรามาแช่น้ำและเอาเมล็ดเอาไส้ออกแบบนี้ ความเผ็ดเขาก็จะมีน้อยมาก จนกระทั่งไม่เผ็ดเลยนะคะ เสร็จแล้วเอามาสับก่อนค่ะ เพื่อที่จะตำได้ง่ายนะคะ แล้วเราจะมีกระเทียมค่ะ ใช้กระเทียมจีนประมาณ สองถึงสาม กลีบนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดงให้มากกว่ากระเทียมนิดหน่อยนะคะ พอดีวันนี้หอมแดงหมดค่ะ หั่นของเตรียมไว้ก่อนจะได้ตำได้ง่ายๆนะคะ เราจะเริ่มจากตำพริกก่อนค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้พริกกระเด็นค่ะ พริกละเอียดก็จะทยอยใส่นะคะ ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็หอมแดงเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ เราจะไม่ตำหอมก่อนนะคะ เพราะว่าเขาแฉะค่ะ แล้วก็แสบตาด้วยนะคะ เราจะได้น้ำพริกเป็นแบบนี้นะคะ ใส่กะปิครึ่งช้อนชาค่ะ ใครไม่มีหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่เราจะไปเพิ่มส่วนน้ำปลาตอนปรุงค่ะ แต่ใส่กะปิเนี่ยจะทำให้รสชาติของน้ำสลัดแบบนี้ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ ทำน้ำสลัดนะคะ เอาหม้อตั้งไฟร้อนใส่น้ำมันมะพร้าวหรือว่ากะทิค่ะ แล้วใส่น้ำพริกลงไปผัดให้หอมค่ะ ส่วนใครไม่ชอบผัดน้ำพริกแบบนี้จะเอาน้ำพริกละลายกะทิแล้วก็ตั้งไฟเลยก็ได้ค่ะ แต่ความอร่อยและความหอมมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ เราจะทยอยใส่นะคะ กะทิเราจะใช้ทั้งหมด สามร้อย มิลลิลิตร แต่เราจะค่อยๆทยอยใส่แล้วก็ทยอยคนแบบนี้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ สองช้อนโต๊ะ ใครที่มะขามเปียกเปรี้ยวน้อยหรืออะไรก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ทยอยใส่กะทิเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ชิมก่อนนะคะ เผื่อว่าเราใส่เกลือเยอะเกินไปหรือว่ากะปิเราเค็มนะคะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่กะทิทั้งหมดที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แค่พอร้อนนะคะ ยกออกจากเตาค่ะ เราจะไม่เคี่ยวเขาแล้วนะคะ กระทะอีกใบหนึ่งตั้งไฟร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วก็เอามันเทศของเราใส่ลงไปค่ะ เราจะทอดมันเทศจนกว่าเขาจะกรอบนะคะ ใครขี้เกียจทอดมันเทศแบบนี้นะคะ ใช้มันฝรั่งที่เราซื้อเป็นซองมาก็ได้ค่ะ แต่ว่าความหวานและความอร่อยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ น้ำสลัดของเราหลังจากทิ้งเขาไว้ให้อุ่นแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วลิสงป่นค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำสลัดของสลัดแขกค่ะ ชิ้นไก่ของเราเราะเอาแต่เนื้อนะคะ ต่อไปเรามาทอดเต้าหู้กันค่ะ เต้าหู้ของต่างประเทศมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แพ็คเรียบร้อย ให้เราซับน้ำนะคะ เพราะว่าของทอดเนี่ยเราจะต้องให้มีน้ำน้อยที่สุดค่ะ ก่อนจะทอดเราหั่นเป็นชิ้นได้ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ทอดเต้าหู้ปกติเลยค่ะ ทอดจนกว่าผิวด้านนอกเขาจะเหลืองและดูกรอบนะคะ ถึงจะยกขึ้นค่ะ มาจัดจานกันนะคะ สำหรับผักที่ทานสลัดก็คือใช้ผักกาดหอมนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ เรานิยมใช้มะเขือเทศแบบผลใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็หอมใหญ่ซอยค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ จบสำหรับผักสำหรับสลัดแขกมีแค่นี้เองนะคะ วางชิ้นไก่ต้มลงไปค่ะ มีไข่ต้มด้วยซีกหนึ่ง หรือจะใส่ทั้งฟองก็ได้นะคะ แล้วก็เต้าหู้ทอดค่ะ มันเทศทอดค่ะ ใครชอบปริมาณแค่ไหนใส่ลงไปตามใจชอบเลยนะคะ แล้วเราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดแขกหน้าตาของเขาจะคล้ายกับน้ำสเต๊ะนะคะ แต่ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศที่แรงแบบสเต๊ะนะคะ อันนี้อาจเป็นออปชั่นเสริมนะคะ ก็คือหอมทอดค่ะ ใครที่ซื้อสลัดแขกทานแล้วไม่ถูกใจนะคะ ลองใช้สูตรของป้าอิ๋วทำทานดูค่ะ อร่อยแน่ๆค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ